สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Eve Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเรื่องต่างหูของคุณย่าที่หายไปกับคนใช้ขี้ขโมยกัน เย่ๆไปดูกันเลย โอ้ย วันนี้ต้องขอกราบประทานอภัยคุณหนูกับคุณชายทั้งสองคนเลยนะคะ ที่รีบกลับมาค่ะ ทั้งที่ยังเที่ยวไม่เสร็จเลย พอดีว่าคุณนายอะค่ะ คุณย่าของพวกท่านเนี่ยนะคะ เขารีบเรียกดิฉันให้รีบกลับไปเลยอะค่ะ พอดีเขาบอกว่ามีเรื่องด่วนจะเคลียร์กับคนใช้ทั้งหมดเลย ก็เลยจำเป็นที่จะต้องรีบกลับไปจริงๆอะค่ะ ขอโทษด้วยนะคะเนี่ย โอ้โห ไม่เป็นไรละครับ กลับเลยก็ได้ เพราะว่าผมก็เริ่มจะร้อนแล้วเนี่ย <laughs> โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ขอถอยรถก่อน โอ้ย วันนี้นี่คุณหนูกับคุณชายได้แต่งตัวน่ารักนะคะเนี่ย โอ้ย เป็นเด็กน้อยตะมุตะมิเลยอะแต่ว่านี่วันนี้นี่เที่ยวเป็นยังไงบ้างคะเนี่ย นี่คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ว่าสนุกหรือไม่สนุกอะอ๋อ ก็ได้อยู่นะคะ ส่วนสนุกม้าหมุนอันนั้นน่ะ โอ้โห เวียนหัวเลย แต่ว่าก็สนุกดีอะค่ะ ใช่ครับ วันหลังพาไปอีกได้ไหมครับเนี่ย ได้เลยค่ะ คุณย่าเด็กนะคะ ก็บอกให้พาไปตลอดอยู่แล้ว <laughs> เอ้ย เดี๋ยวไปดูหน่อยซิว่าคุณย่าเขามีเรื่องด่วนอะไรจะให้คุย โอ้โห นี่รอยยางรถใครเนี่ย เอ้า เดี๋ยว ยายแก้ว อ้าว นี่ ยายตุ๊กกี้ มาได้ไงอะอ๋อ ก็พาคุณหนูกับคุณชายเนี่ยเขาไปเที่ยวสวนสนุกมา แต่ว่า คือเผอิญว่าคุณนายเนี่ยเขาเรียกใช้ซะก่อนนะเขาเรียกให้คนใช้ทุกคนเนี่ยกลับไปรวมกันที่บ้านเลยนะ เธอกลับไปเร็ว เอาว่าแต่นี่ทำไมจักรยานเป็นแบบนั้นน่ะ เอามาซื้อของให้คุณนายเหรอ อ๋อใช่จ้ะ พอดีว่าจักรยานมันล้มอ่ะ เพราะว่ายางมันแตกอ่ะ เอ้า งั้นขึ้นรถมานั่งด้วยกันสิ เร็วๆ คุณนายมีเรื่องจะคุยด้วย ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันเข็นจักรยานกลับก่อน <laughs> ไม่เป็นไรได้ยังไงล่ะ เห็นไหมเนี่ย แดดร้อนขนาดเนี้ย โอ้โห จะให้เดินไปพร้อมจักรยานเนี่ย เดี๋ยวเป็นลมตายก่อน มานั่งด้วยกันนี่ไปนั่งกับคุณหนูคุณชายเร็ว ไปเนี่ย เห็นไหมเนี่ยวันนี้เขาแต่งตัวน่ารักเนี่ย เขาไปเที่ยวกันมาเนี่ย ไปนั่งกับเขาไปนั่งข้างหลังนู่น แล้วจักรยานน่ะ ปล่อยมันเถอะ คันนะไม่กี่พัน คุณนายเขาไม่ซีเรียสหรอก โอ้ย เงินเดือนคุณนายเนี่ย เป็นพันล้านเป็นหมื่นล้านก็จะมาซีเรียสอะไรกับจักรยาน 2-3 พัน แต่ก็นะ ไปเถอะ เดี๋ยวคุณนายจะว่าเราไปสาย แต่คุณนายคงไม่อะไรหรอกนะ เพราะว่าก็เพิ่งกลับมาจากสวนสนุกกระทันหันน่ะ ไป โอ้ย เดี๋ยวขอไปจอดรถสักครู่นะคะคุณ หนูกับคุณชาย เดี๋ยวพี่จอดรถให้ลงเดี๋ยวลงไปพร้อมกันเนี่ยแหละ นี่รู้หรือเปล่าเนี่ยเด็กคุณนายขับรถไปเฉี่ยวรั้วบ้านตัวเองรถเป็นรอยอีกละ เฮ้ย ก็ไม่แปลกใจทำไมต้องจ้างคนขับรถอะเนอะ อ๋อเหรอจริงเหรอเนี่ย <laughs> งั้น เธอพาคุณชายกับคุณหนูเข้าบ้านก่อนเลยนะอ่ะแล้วเธอจะอยู่ข้างนอกทำไมล่ะคุณนายเขาเรียกเนี่ย อ๋อฉัน ไม่มีอะไรอ่ะเดี๋ยวเข้าไปก่อนได้เลยเร็วๆเดี๋ยวคุณนายเขารอนะ ก็ได้ก็ได้ ลงมาเร็วลงมาเร็ว ไปเลยเย่ อ่ะไป เดี๋ยว คุณหนูกับคุณชายไปตามพี่ตุ๊กกี้ก่อนเลยนะคะเดี๋ยว พี่ตามไปค่ะ โอเคโอเค ตามมาเลยครับตามมาเลย เข้ามาด้วยกันสิ เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันตามไป แล้วแต่มาขึ้นทางนี้ดีกว่าครับ มารอผมด้วยโอเคโอเคโอเคไปค่อยๆเดินนะครับเดี๋ยวจะล้มไปถ้าล้มทีเนี่ยคุณย่าวีนแตกเลยโอ้ยหยอกเล่นหยอกเล่นไป ขอโทษที่รีบนะครับพอดีว่าคุณย่า มีเรื่องด่วนจะคุยด้วย <laughs> ก็เลยรีบนิดนึง โอ้นี่เรียกคนใช้ทั้งบ้านเลยเหรอเนี่ย นี่มันใช่บ้านหรือเปล่าเนี่ย มันก็เกินคำว่าบ้านอะแต่ว่ามันก็คือบ้านสำหรับคุณนายเขาอ้าว ใจเย็นๆครับโอ้โหคุณชายไม่ต้องรีบวิ่งขนาดนั้นโอ้รอผมบ้างสิครับเนี่ย โอ้ขอโทษทีครับ ไหวอยู่ใช่ไหมเนี่ยถึงแล้วอ่ะเข้าไปก่อนเข้าไปตากแอร์เย็นๆ อ่ะมาแล้วเหรออ่ะแล้วนี่เห็นยายแก้วไหมอ่ะโทรหาไปไม่รับสายเลยอ่ะอ๋อพอดีแก้วจักรยานล้มมาครับยางแตก ฮะอย่างนั้นน่ะเหรออ๋อแล้วนี่อยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ยอ๋อไม่ต้องห่วงนะครับคุณนายโอ้ไม่ต้องห่วงนะคะคุณนายพอดีว่า ดิฉันเนี่ย ไปรับแก้วเขากลับมาเรียบร้อยแล้วอะค่ะ <laughs> แล้วจะแอปแมนทำไมเมื่อกี้ อ๋อพอดีเวลาตื่นเต้นนะคะมันชอบแบบหลุดแอปแมนน่ะ <laughs> โทษทีค่ะ ไป โอ้ย ว่าแต่นี่คุณนาย เรียกคนใช้กันมาหมดนี่เลยนี่มีอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย หลานๆจ้าหนูไปเล่นข้างบนดีกว่านะลูกนะพอดีคุณย่ามีเรื่องจะคุยกับ พี่ๆคนใช้เขาน่ะ ไปพาน้องไปเล่นข้างบนไปดีกว่านะแล้วนี่ แก้วอยู่ไหน ก็ไปรับมาแล้วนะคะเอาไปรับมาแล้วอยู่ไหนเล่า มีเรื่องอะไรเหรอคะเนี่ยรอมากันให้ครบเดี๋ยวบอก ไปพามอลลี่ไปเล่นเดี๋ยวมานี่หันมันมองหน้าฉันไปมองหลานฉันทำไมยายนี่นี่ยายตุ๊กกี้มองหน้าฉัน เฮ้ยโอเคโอเคค่ะโอเคค่ะ ไม่หลุดแอปแมนละ <laughs> ไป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 เล่นข้างบนดีกว่า ไปเล่นกันข้างบนไปกินไก่ทอดนะลูกนะพี่จุ๊บจิ๊บเขาทำไว้ให้ โอ้ยไก่ทอดไหนอะไก่ทอดอ้าวไม่มีเลยอะคุณย่าอ๋อพอดีว่าหนูลืมทำอะค่ะเห็นคุณนายเรียกด่วนก็เลยรีบมาจนลืมอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวหนูไปเล่นแมวก่อนนะลูกนะที่ห้องนั่งเล่นหนูน่ะ ได้ครับไปไปไป เออ ว่าแต่นี่อยากรู้จังเลยมันเรื่องใหญ่แล้วเนี่ยทำไมเขาไม่ให้เรารู้อ่ะอาจจะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ก็ได้นะเอาเหรอ ไปไป ไปข้างล่างดีกว่า แล้วยายแก้วนี่ยังไงทำไมไม่เข้ามาเนี่ยเฮ้รออะไรอ่ะ ไม่รู้นะสิคะพอดีว่าตอนที่หนูเนี่ยนะคะจอดรถเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาลงมาเองอะค่ะ ไอ้อย่างนั้นน่ะเหรออ่ะงั้นรอไปก่อนแป๊บหนึ่ง โอ้ยคุณนายเรียกเรื่องอะไรเนี่ยคงไม่ใช่เรื่องที่ฉันแอบเอาต่างหูมาหรอกนะต่างหูอันเนี้ยมันก็คงไม่กี่บาทหรอก คุณนายมีเงินซื้อทุกอย่างขนาดเนี้ย เฮ้ยเขาคงไม่มาวุ่นวายอะไรกับต่างหูหรอก ไปดีกว่า เฮ้ยไปไปไปวิ่ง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  จะไม่ทันแล้วเนี่ยโอ้ทุกคนอยู่กันหมดเลย ฉันเห็นแชทคุณนายแล้วบอกว่ามาก่อนเที่ยงตอนนี้จะเที่ยงแล้ว มาแล้วค่ะแก้วทำไมมาช้าจังอะ เห็นตุ๊กกี้บอกว่ากลับมาด้วยกันไม่ใช่เหรอ อ๋อพอดีว่าหนูลืมของอะค่ะก็เลยวนกลับไปเอาอะค่ะพอดีจักรยาน ล้มอะค่ะ พอดียางมันแตก งั้นเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะ ฉันถามหน่อย เมื่อเช้า ใครเป็นคนเข้าไปทำความสะอาดในห้องของฉันฟลูมี่ปะคะ ใช่ค่ะหนูเองค่ะ เธอเห็นต่างหูฉันไหม ต่างหูอันไหนเหรอคะพอดีว่าคุณนายมีเยอะมากเลยค่ะ ต่างหูที่แม่ฉันเคยให้มาก่อนที่แม่ฉันเนี่ยนะจะตายไง โอ้โห ต่างหูอ๋ออันที่สีทองทองฟ้าฟ้าปะคะ เห็นไหม ไม่เห็นนะคะเพราะว่า วันนี้หนูเพิ่งเข้าไปทำความสะอาดที่ห้องคุณนายเป็นวันแรกเลยไม่ได้เข้าเป็นอาทิตย์แล้วอะค่ะ งั้นเหรอ ค่ะงั้นก่อนหน้านี้ล่ะวันหนึ่งเมื่อวาน ใครเป็นคนไปทำความสะอาด แก้วไงคะแก้วเธอเห็นต่างหูใช่ไหมไม่เห็นนะคะไม่เห็นนะคะต่างหูอะไรอะคะ ไม่ได้ฟังเหรอที่ฉันพูดอะฉันบอกว่าต่างหูที่แม่ฉันให้ก่อนที่แม่ฉันจะตุยไงอะฉันพูดอย่างนี้ละกัน เดี๋ยวมันจะตกกระจายซะก่อนน่ะ ต่างหู ไม่เห็นนะคะไม่เห็นค่ะหนูไม่เห็นเลยนะคะหนูไม่ได้เข้าไปยุ่งกับของคุณนายเลยค่ะอ๋อเหรอวันนี้เดี๋ยวฉันเพิ่งสังเกตนี่เธอตัดผมสั้นเหรอ อ๋อใช่ค่ะพอดีว่าหนูอยากเปลี่ยนลุคอะค่ะ เหรอ นี่แสดงว่าที่ไปงานเนี่ยไปตัดผมมาใช่ไหมอ๋อไม่ใช่นะคะคือว่า ไปซื้อของกับข้าวมาค่ะ แต่ว่า คือ แวะไปตัดผมแป๊บเดียวเองค่ะ นี่ทำไมดูลุกๆลนๆนะหล่อนนะฮะ ฮะอะไร เดี๋ยวคุณนายก็สงสัยหมดหรอกฉันไม่ได้เอาไปนะ เอาตรงๆอ่ะก็มีคนน่าสงสัยไม่กี่คนหรอกเพราะว่าความจริงแล้วเนี่ยฉันแอบไปค้นกระเป๋าพวกเธอตั้งแต่เมื่อวานแหละ แต่ฉันน่ะ ไม่เห็นของใครเลยไม่เห็นต่างหูเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ต่างหูอ่ะมันก็ต้องอยู่ที่ตัวถูกไหมถ้าไม่อยู่ในกระเป๋าของคนที่ขโมยไป คนใช้บ้านนี้ไม่ได้มีคนเดียวหรือสองสามคน มีเกือบ10ฉันก็เลยหาคนยากเลยต้องเรียกมาทั้งหมดทุกคน แต่ก็ดูแล้วเนี่ย ไม่มีใครน่าสงสัยเลยเนาะ แก้วอ้ายว่าไงคะคุณนาย ยังไม่ได้ว่าอะไรเลย ว่าแต่นี่เธอตัดผมร้านไหนอะ ทำไมถึงปิดหูไว้ล่ะ อ๋อผมสั้นนะคะมันก็ต้องปิดหูเป็นธรรมดานั่นน่ะอยู่ดูยายน้ำอ้อยสินี่ปิดหูเหมือนกันเลย <laughs> อ๋องั้นเหรอ งั้นก็คงเป็นเรื่องธรรมดาสินะ จะว่าไปแล้วเนี่ย ฉันสงสัยอยู่คนเดียวฉันพูดตรงๆได้ใช่ไหม พูดเลยครับคุณนายพูดเลยค่ะคุณนายค่ะหนูก็อยากรู้ พูดเลยค่ะคุณนาย แก้วคือฉันก็ไม่ได้อยากจะสงสัยเธอเลยนะ แต่ว่า คือความจริงแล้วฉันก็เห็นได้สักพักแล้วแหละว่าต่างหูฉันมันหายไปอ่ะ ตั้งแต่ เมื่อวัน จันทร์ของอาทิตย์ที่แล้ววันนี้เป็นวันพุธ ฉันหามานานและฉันค้นพยายามดูแบบวี่แววว่าใครมีพิรุธแต่ฉันก็ไม่เจอเลยอะ เนี่ยแล้วเนี่ยฉันไปแอบค้นกระเป๋าพวกเธอมาแล้วฉันก็ไม่เจออีก แต่ว่าคนที่ทำความสะอาดอาทิตย์ที่แล้ววันจันทร์คือเธอนะแก้วเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันขอค้นตัวเธอได้ไหม จะดีเหรอคะมาเถอะ เร็วๆ มาไม่งั้นนี่จะให้ฉันค้นทุกคนเนี่ยมันไม่ไหวหรอกนะ แต่ต่างหูแม่ฉันก็แพงนะอีกอย่างมันเป็นของที่แบบแม่ฉันเก็บไว้ให้อย่างเดียวเลย ไหนดูสิเนี่ยแต่ตะกร้าผักมีไหมเนี่ยไม่มีหรอกค่ะ หมุนหมุนหมุนดูข้างหลังนี่มีเอบเหน็บไว้ที่เอวบ้างไหม โอ้โหนี่หายอย่างนี้เลยคะเนี่ย <laughs> ไม่เนียนเลยฉันเห็นตั้งแต่เดินเข้ามาแล้วค่ะถอดออกมา อะไรล่ะคะต่างหูไงนั่นไงเหน็บอยู่ที่หูนั่นน่ะ โอ้โหใช่เลยค่ะอันนี้ล่ะค่ะจำได้ โอ๊ยหนูขอโทษนะคะคุณนายคือหนูไม่ได้ตั้งใจจะขโมยนะคะแต่ที่หนูโกหกเพราะว่าหนูอยากได้ต่างหูอันเนี้ยแล้วคือมันสวยมากแล้วก็ ไม่กล้าขอตรงๆอะค่ะเพราะมันเป็นของของแม่คุณนายคุณนายน่าจะรักมากเลยก็รู้นี่ว่าฉันรักมากยังจะเอาไปอีกเนาะ ขอโทษนะคะคุณนายอย่าไล่หนูออกเลยนะคะคือต่างหูมันก็คงไม่กี่บาทอะค่ะคุณนายคงไม่ซีเรียสหรอกใช่ไหมคือขนาดหลานคุณนายอะค่ะทำกระจกห้องน้ำแตกเนี่ยบานแล้วเป็นหมื่นๆคุณนายยังไม่ว่าเลยก็นั่นมันหลานฉันไงเธอเป็นหลานฉันหรือไงเธอเป็นแค่คนใช้มาขโมยของฉันได้ยังไงฮะ ถอดออกมาเลยเอาคืนใช่ไหม เดี๋ยวเนี่ยมันเกินไปละรอบที่แล้วเนี่ยก็ขโมยลิปสติกฉัน รอบนี้ขโมยต่างหู นี่แล้วรู้ไหมคู่เนี่ยกี่บาทเนี่ยเกือบแสนนะเนี่ย แล้วอีกอย่างไม่เป็นของแม่ฉัน ถ้าเธอกล้าขโมยอีกเนี่ยฉันจะแจ้งความฉันจะไล่เธอออกไปจริงๆด้วย ขอโทษนะคะคุณนายค่ะหนูสัญญาเลยค่ะว่าหนูจะไม่ขโมยอีกแล้วว่าแต่นี่คุณนายเห็นได้ไงคะเนี่ยทำไมเห็นแล้วไม่ทักอะ เห็นตั้งแต่เข้ามาแล้วเข้ามาลมมันก็พัดสิเห็นไหมมันมีแอร์เนี่ย พัดแล้วผมเธอก็เปิดแล้วฉันก็เห็นต่างหูฉันก็จำได้ว่ามันของฉัน แต่เธอเนี่ยดันไม่ยอมรับซะก่อนไง เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาเป็นว่า อาทิตย์นี้มาทำงานอาทิตย์สุดท้ายแล้วกันนะฉันว่าฉันใจดีกับเธอมากพอแล้ว ฮะ เดี๋ยวแล้วถ้าหนูไม่ได้ทำงานกับคุณนายหนูจะไปทำอะไรอะคะหนังสือเรียนหนังสือหนูก็จบแค่ม.3 อะมันมีตั้งเยอะงานที่เขาสมัครแบบเนี้ย ไปเถอะไป เอ้ยงั้นเอาเป็นว่าฉันเจอแล้วคนที่เอาต่างหูฉันไป เดี๋ยวพวกเธอแยกย้ายกันไปทำงานได้เลยนะยายจุ๊บเจ๊บไปทอดไก่ทอดให้ฉันหลานฉันด้วยหลานฉันจะกินข้าวเนี่ยมันเที่ยงแล้วนะ ได้เลยค่ะคุณนายขาได้เลย ยายแก้วทำไมทำแบบนี้เนี่ยมันเสียเวลาพวกฉันหมดเลยใช่ใช่ใช่จริงจริง อุ้ยอะไรนักหนาเนี่ยโอ้ยไปดีกว่าอุ้ยผิดทางเลยห้องครัวอยู่นี่ อ่ะโอเคก็สำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากแล้วก็แชร์ กด subscribe ให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้วแล้วก็กดติดตามเพจ Facebook ด้วยนะบ๊ายบายไปแล้ว